สวัสดีผู้ปกครองทุกคนและสวัสดีผู้ปกครองทุกคนแล้วก็นักเรียนทุกคนด้วยนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาทำกิจกรรม ลากเส้น ฝึกลีลามือแล้วก็ระบายสีนะคะ คุณครูขออนุญาตไม่ใส่แมสนะคะ นักเรียนจะได้เห็นว่าคุณครูพูดอะไรนะคะ สีอุปกรณ์ของเราก็จะมี 1. สีส้ม 2. สีน้ำตาล 3. สีเขียว แล้วก็4ดินสอนะคะ ดินสอเราจะเอาไว้ลากเส้นตามรอยปะนะคะ มาเรามาดูกันเลยนะคะ วิธีทำ
อันดับแรกนะคะ เริ่มเส้นที่ 1 ใช้ดินสอลากเส้นตามรอยนะคะ ผู้ปกครองสามารถจับมือเด็ก เพื่อฝึกลากเส้นตามรอยก่อนระยะช่วงแรกนะคะ ค่อยๆประคองมือนะคะ ช่วยค่อยๆประคองมือน้องลงไปให้ตรงลากเส้นครบทั้ง 3 เส้นแล้วนะคะ ต่อไปเราจะสร้างสีสันด้วยสีทั้ง 3 สีที่ครูแอลแนะนำไว้นะคะ เส้นสีที่ 1 สีส้มนะคะ สีส้มเราจะใช้แทนผลส้มนะคะ เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องสีเกี่ยวกับการใช้ สีที่แทนประจำ ชนิดของผลไม้ต่างๆ ระบายให้ครบทุกลูกนะคะ โดยผู้ปกครองสามารถแนะนำ เพิ่มเติมเป็นภาษาอังกฤษหรือ ทักษะที่ผู้ปกครองมีนะคะ แนะนำเด็กๆ อาจจะการนับจำนวนของผลส้มจำนวนหมูหรือว่าสี ที่ใช้ระบายผลส้มก็คือสีส้มนะคะ ภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ orange การนับจำนวนก็ one two three จะนับให้ครบผลส้มทุกลูกนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราระบายผลส้มเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ครูแอลจะใช้สีน้ำตาล ระบายไปที่ลำต้นของต้นส้มนะคะ ใช้สีน้ำตาล เราจะแทรกภาษาอังกฤษให้เด็กๆ สีน้ำตาล brown นะคะ สีน้ำตาล ค่ะ หลังจากที่ระบายลำต้นเสร็จแล้วนะคะ ลำต้นของต้นส้มจะเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมคะ ทีนี้คุณครูขออนุญาตใช้สีเขียว ระบายลงไปที่น้องหมูนะคะ หมูภาษาอังกฤษว่า pig pig ส่วนสีเขียว แทนภาษาอังกฤษด้วย green นะคะ
ได้ยินว่าเอ่ย
การลงสีผู้ปกครอง ค่อยๆ ประคองมือนักเรียนนะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถฝึกทิศทางการใช้สี ระหว่างมือกับตาได้สัมพันธ์กันนะคะ
1.1
ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากที่คุณครูแอลได้ลงสีไป คุณครูเน้นให้เป็นน้องหมูลำต้นและก็ผลส้มเพื่ออะไรคะ เพื่อให้นักเรียนได้สามารถแยกแยะสี ให้เรียนรู้เรื่องสี ผู้ปกครองสามารถแทรกความรู้เพิ่มให้เด็กๆได้ โดยการพูดคุยซักถามกับเด็กๆนะคะว่ามีน้องหมูกี่ตัว น้องหมูสีอะไร ลำต้นของส้มสีอะไร ผลส้มสีอะไร ผลส้มมีกี่ลูก ในจำนวนรูปภาพนะคะ มีหลายๆอย่างที่ผู้ปกครองสามารถแทรกให้เด็กๆได้ คุณครูขออนุญาตให้ผู้ปกครองแทรกตามความสะดวกเลยนะคะ ว่าเราอยากจะเพิ่มเติมอะไรให้ลูกเรา เผื่อผู้ปกครองมีความรู้ในการใช้ทักษะภาษา หรือว่าทักษะการสื่อสารได้มาก เด็กๆก็จะเข้าใจเกี่ยวกับ การเรียนรู้เรื่องสี ทักษะการใช้กล้ามเนื้อมือ การใช้สายตา ที่เชื่อมโยงกับมือนะคะ